ครับก็สวัสดีกับทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดหงษ์ทองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ผมก็ได้มาที่วัดหงษ์ทองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาน่าจะสักสี่ปีแล้วมั้งครับ ก็วันนี้ก็เลยอยู่ๆคิดอะไรไม่รู้นะครับ อยากมาวัดหงษ์ทองก็ขับรถมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงนะครับ เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ตอนนี้ผมมาถึงตรงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ผู้คนก็อย่างที่เห็นนะครับ ผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้มันเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำตรงทางเข้านะครับ ครับแล้วเมื่อเราเดินเข้ามาอีกประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เราก็จะพบกับท้าวเวสสุวรรณทั้งสามองค์นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ น่าจะมีการนำมาประดิษฐานไว้ใหม่ น่าจะไม่นานมานี้เองนะครับ เพราะว่าสภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ ครับและเส้นทางที่ผมกำลังเดินไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเก่านะครับ ซึ่งเส้นทางที่เราเดินไปนะครับ ก็จะมีหลังคาทรงโดมครอบยาวไปตลอดเส้นทางเดินนะครับ และด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีดอกไม้นะครับ เป็นดอกคุณนายตื่นสายประดับไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีดอกนะครับ เราก็จะเห็นแต่ดอกเฟื่องฟ้านะครับ และวันนี้วันที่ผมเดินทางมานะครับ เป็นวันที่น้ำขึ้นพอดีนะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นน้ำขึ้นเต็มพื้นที่เลยนะครับ พอเราเดินมาอีกเราก็จะพบกับศาลานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าหากใครจะถวายสังฆทานนะครับ ก็เข้าไปในศาลาตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาถวายสังฆทานนะครับ ผมก็จะเดินแยกออกไปทางฝั่งซ้ายนะครับ ครับและสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังเดินตามสะพานเข้าไปยังพระธาตุคงคามหาเจดีย์หรือว่าเจดีย์กลางน้ำนะครับ ซึ่งตามทางเดินที่เรากำลังจะเดินเข้าไปยังเจดีย์กลางน้ำนะครับ เราก็จะพบกับบรรยากาศที่มีผู้คนนะครับ นั่งรับลมอยู่ตามเส้นทางเดินนะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ลมพัดมาเบาๆนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งทำให้รู้สึกสงบผ่อนคลายสบายใจนะครับ ครับและสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงเจดีย์กลางน้ำแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปยังข้างในนะครับ ส่วนด้านในนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่มากมายหลายองค์นะครับ แล้วก็จะเต็มไปด้วยผู้ที่เข้ามากราบไหว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนน่ะขึ้นไปยังชั้นสองนะครับ มันก็จะเป็นบันไดไม้อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวตามผมขึ้นมาเลยครับ ครับหลังจากที่เราขึ้นมายังชั้นสองนะครับ เราก็จะพบกับองค์พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ ชั้นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนกับชั้นหนึ่งนะครับ และด้านล่างนี้นะครับ นี่ก็คือสะพานที่ทอดยาวมาสู่เจดีย์กลางน้ำนะครับ ที่ผมใช้เดินทางเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอเรามองกลับลงไปนะครับ เราก็จะเห็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปยังชั้นสามนะครับ ไปที่ เจดีย์ชั้นบนสุดนะครับ ก็พอเราขึ้นมาชั้นบนสุดนะครับเราก็จะเห็น พระมหาธาตุเจดีย์นะครับ ครับพอเราเข้ามาด้านในพระอุโบสถแล้วนะครับ เราก็จะพบกับพระพุทธชินราชจำลองนะครับ เป็นพระประธานประจำโบสถ์นะครับ แล้วก็มีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แสดงเรื่องราวพุทธประวัติอย่างสวยงามนะครับ ครับและสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะครับ ผมก็คงจะได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ วัดหงษ์ทองนะครับ อยู่ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าหากใครที่จะเดินทางมาที่วัดหงษ์ทองนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ ว่าครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านจงโชคดีสวัสดีครับผม